ครับ
เจ็ดลบเจ็ดศูนย์ลบเท่ากับศูนย์ครับเจ็ดเท่ากับหนึ่งครับ
ครับ โอเค เยี่ยมพักได้ อ่ะ ต่อไป พี่พิมพ์ นาโน อยู่กับครูการเป็นคนสุดท้ายเลยนะคุณรอ อ้าว พิมพ์มา
นาโน
อันที่เจ็ดเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่าอ่านให้ครูการฟัง
มันเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ขี้เขียนขี้
แปด ลบห้า
นี่ขี้เขียนขี้อันนี้
เอากับสาม
เขียนขี้กับคู่นับดูว่านี่เป็นเลขคี่หรือเลขคู่
เก่งมาก
เจ็ด
ถ้าคี่ก็เขียนตรงนี้ถ้าคู่ก็เขียนตรงนี้
ลบ หนึ่ง
นับดูว่ามันเป็นเลข
เท่ากับ
เอากับหก
คี่เลขคู่
สี
เก่งมาก
ห่ก
อันนี้สาม
หก
หก เอากับ
หกลบ
หกลบ
อี
ศูนย์
ศูนย์ เท่ากับ
เอากับ ศ
คูอควาย
นย์
กับหก
เนี่ยเนี่ย คู่ขี้เนี่ยลูก
เอากับหก
หก <laughs> ใจเย็นๆ
ขี้โอเค
อ่าต่อสี่
ใจเย็นๆ
สี่
ดี้กะ
ลบศ
ถ้าดอเด็กเป็นดี้นะลูก
ูนย์
เท่ากับ
ถ้าคอควายเป็นขี้
เอากับสี่
อ่าต่อไป
สี่ ลบ สองเอากับสอง
หมดหรือยัง
หมดแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่สองนิ้วเลย
คอควายต้องเขียนอย่างนี้
อ่าครูไม้สองนิ้ว
หัวต้องอยู่ข้างนอก
เก่งมากครับ ตบมือให้ตัวเองเลยตบมือให้ตัวเองเยี่ยม
นี้เนี่ยดูนี่แต่ลูกเนี่ย คอควายก็หัวต้องอยู่ข้างนอก
ตบมือ
ดอเด็กหัวต้องอยู่ข้างใน
ไปรับรางวัลที่คุณแม่นะ เก่งมาก
หนึ่งสองสามและนี่แหละนับดูขี้หรือคู่
อ่าสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ